พี่น้องครับก่อนสิเข้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะแวะ
ล็อกรถไหมดิ
ล็อก เดี๋ยวเราสิแวะอุ้ยสภาพรถแหม
ล็อกไว้เลย
เดี๋ยวเราสิแวะบ่ได้เด้เปิดประตูไว้ แวะทานข้าวกันนะครับผมก็ร้านข้าวแกงร้านข้าวราดแกงปักษ์ใต้คือเก่านะครับผม
ปักใต้
แต่ว่ามื้อนี้เป็นร้านใหม่แม่นบ่
คนละร้าน
ร้านที่เราบ่ได้บ่ได้แวะจักเทื่อ
แต่ว่าเขาก็เคยมากินอยู่บ่
บ่พี่บ่เคยมา
บ่
พี่เคยกินแต่ร้านนั้น
ร้านนี้ก็แซ่บ
แม่นบ่
เวลาพี่เป้าพี่ฮอดดีแล้วมักจะมาแวะร้านนี้พี่ปายพี่สุ
ตัวเลือกมันหลายบ่
พี่เป้าแล้วก็มักร้านนั้นนำ กินบ่กินทุเรียน ซื้อไปฝากยายด้วย
ย่างเข้าไปก่อนเนาะ มีเค้กนำเหรอ โอ้บ่แม่น
สาธุเด้อ ขอให้แกล้งขี้เล็กแล้วแล้ว
ซอยบ่มีค่ะ เทโพหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงเสร็จแล้ว
ไสโอ้อยู่พู้นบ่ นะครับผมรายอาหารก็สิ หลายเติบนะครับผม หลายเติบ
เอาเป็นกราฟเนาะ แกงขี้เหล็ก
ไก่ เด็กหน่อยได้คำว่า
แม่ยางเนี้ย
ไก่
นะครับผม
ของไก่
มื้อนี้ครบแก๊งนะครับ ครบทีมครบ บ้านเรามีเทโพไหม บ่มี แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ
เอาแกงขี้เหล็กจ้ะ
อันนี้หมูหวานบ่
แม่นเอาเอาแกงเนี่ยอันนึงค่ะเนี่ย
แกงส้มเหรอแม่
แม่แม่จะกินแบบ
กินบ่ แกงอันนี้ค่ะ อันนี้เหรอ
ที่เรากินเมื่อวานใช่ไหม
นั่นบ่
แกงอย่างนี้หมูน้อยๆแน่
เอาบ่นี่ หรือว่าจะเอาหมูหวาน
เอาเอาหมูหวานเอาหมูหวานอยู่แล้ว
เอาหมูหวานน้ำสวยหนึ่งจ้ะ จ้ะ กินพะโล้ไหมล่ะ
บ่ บ่เป็นคนบ่มักกินพะโล้
มีแกงเทโพป่ะจ้ะ
เอาครับ
เอาแกงเทโพน้ำจ่า
อันนี้คือคืออะไรครับ
เอาชูชีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับ
กินกันเพราะว่า
แต่ผมว่าเป็นกระดูกอ่อน
แบบใครหาหน่วยเหรอคุณเชื่อง
แม่เอาอะไรอ่ะ
แม่เอาแกงมันได้อันหนึ่งละไข่
เอากุนเชียงกับไข่จ้ะ ไข่ต้ม กินหมดบ่
อุ๊ยกินน้ำอยู่
บ่
เอาไปโลด
เอาผักผักนี่น้ำ ตรงกลาง
เปรี้ยวหวาน
เนี่ย
ผัดเปรี้ยวหวานนะแม่นั่นน่ะ
พัดบางแน่นนี่บ่แม่
เอาเปรี้ยวหวานฮะ
พัดบางแน่นนี่บ่
ผัดเปรี้ยวหวาน
ผักข้างในอย่างตรงกลาง
ผัดบักนัดอู้
พอแล้วมันบ่ยังจะบ่เบิด ข้าวมันสูง
แก้วน้ำให้เพิ่น
สองกลาง
หรือว่าบริการ
เต้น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  มา อาหารเช้าของพวกเรา
คนที่เนี่ยเป็นน้องบอเสียหาย
แม่คือเซ็ตเร็วแท้
คนคนแค่มันเป็นห้องบ่เซ็ตหนาบ่น้องวะ
เขาจั่งรู้ว่าเราเป็นหมอลำ คันเราเช็ดหน้าออกเขาบ่ได้คิดว่าเราเป็นหมอลำเดะนี่
ที่แรกยังยังกินคนตายอยู่เลย
ใช่ผมยังยังเป๊ะอยู่เลย
แม่แม่เอาน้ำโค้กบ่ค่ะหรือเอาน้ำเปล่า
นี่เราเป้าด้วย
แม่
เปล่าน้ำเปล่า
เอาน้ำอะไรคะ น้ำโค้ก
ยามถ่ายคลิปบ่อยากให้ถามว่ากินโค้กดอก แม่เก๋เลาแฮ่งเบิ่งซุคลิปอยู่
เออ หนูแบบบ่กินแม่นบ่เขาไม่ให้กินใช่ไหมลูก
ฮะ เขาให้กินครับแต่ว่าถ้าแบงค์กินอะมันจะเหนียวคอมันจะร้องเพลงไม่ค่อยอันนี้เท่าไรแต่ว่าช่วงนี้ก็กินได้ช่วงเช้านี่
ว่าแต่ว่าเขาบอก
ถ้าแลงมานี่บ่กินแล้ว
คือว่าแต่หมอสั่งไว้บ่
เพิ่นก็สั่งอยู่นั่นแหละครับแต่ว่าก็
สั่งก็สั่งสั่งซ้ำสั่งกี่โมงนี่ล่ะติ
อยากให้ผอหมอมาสั่ง
<laughs>
แต่หน่อไม้ส้มเพิ่นบ่ให้กินผมก็ยังกิน
สั่ง สั่งได้สั่งไปติ สั่งได้สั่งไป
เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างที่มาเบิ่งกันน่ะแบม ไม่รู้ เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างที่พี่ไม่ ไม่ได้สั่ง
หาที่ยังแกงเขียวหวานติ
อืม
มาสิถือให้
อันนี้ได้เอาไหมสรุป
บ่แล้ว น่าจะของมาบ่เอา
มันกี่อย่างแล้วอ่ะมันหลายอย่างแล้วไหม
อยากกินบ่ล่ะอยากกินก็เอา หลายคนเดะล่ะ
เพิ่มอันนี้นะครับ กระดูกหมูนี่ครับผม เริ่ม
<laughs>
แถบชอบ เพิ่มเมนูนี้ถ้วยหนึ่งนะครับ
ไปเอาผักกับกะปิไง ผักกับกะปิ
อันนี้มกปลายัง ที่แปลยังก่อน
ฮะ
ที่แปลยัง
ผักกับกะปิ
ที่ไหนอ่ะ
ผักในตู้กะปิวางอยู่นี่
พอไหม
เอาไปส่ำนี้ก่อนก็ได้
เออจั่งยามมาเอาใหม่
บ่พอก็จั่งมาเอา พู้นน้ำน้ำโค้กพร้อมแล้วเดะ
ไปเลยเหรอ
แม่เขาบ่ทันได้มาน้ำโค้กพร้อมแล้วเดะ
เขาเขาแม่เขา พระเอกเขาโกยอันไปทั้งทางบ่ เห็นมันเหลือแต่โซนกลาง
ก่อนก่อน ได้ใช่
แม่น
ได้ ได้
มันเป็นโซนเดียวเราก็ย้ำมาหากันเลย
เอ้ามีส่ำนี้ติ
แกงเทโพเด้
ฮะ
แกงเทโพ
ยังนี่หน่อไม้บ่นี่
ไปสร้างอยู่ติ
แกงเทโพนำเด้อจ้า ผัดเปรี้ยวหวาน อุ๊ย แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานจ้า
สไปผู้ใด
มันก็ทำดีแบบนี้
เอาสิ หนูบ่กินน้ำอัดลมเดะ
เออ
เอาเอาเอามา ทำดีนะ
มันมีน้ำชาน้ำหยังบ่พร้อม
เออ
อืม
อืม แปดนาทีแล้วนะ
นี่แหละพี่น้องเลยกินข้าวแล้วแล้วก็สิเข้าไปบ้านนะครับผมมื้อนี้ไปบ้านแฝดไปหาคุณยายคุณตาคือเก่าครับผมไปเบิ่งงัว ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับคลิปต่อไปไปบ้านนะครับผมบ๊ายบายกินข้าวก่อนครับ